สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม เอามาอีกแล้ว มาแต่เช้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้านะครับ พ่อใหญ่ฮาพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศ นี่คือบรรยากาศให้อาหารปลานะครับ เบิ่งน้ำ เบิ่งใน เบิ่งน้ำ น้ำมื้อนี้มีความหมายพี่น้อง น้ำมื้อนี้มีความหมายเด้อนะครับ ซึ่งบรรยากาศนี่เกี่ยวแก่กับแนวทางตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับผม วันจันทร์ที่ผ่านมานั้นหลุดไปนะครับผม 50 ออก 6006 พี่น้อง อ่ะ มื้อนี้นะครับ อาจารย์ใหญ่ลาวบอกว่า ไม่ยอมแพ้ ขอแก้มือว่าซั่น ไม่ยอมแพ้ ขอแก้มือนะครับ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง จะให้เข้าไปตลอดก็เป็นไปบ่ได้เนาะนะครับ จะให้หลุดไปตลอดก็คือสิบ่แม่นดอกนะครับ มีเข้ามีหลุด เป็นของธรรมดานะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเอฟซี บ่ว่าจะเป็นกลุ่มทางคุณพ่อคุณแม่ทางสารคาม ทางอุดรขอนแก่น เหนือใต้ออกตกพี่น้อง กะการลงทุนกะมีความเสี่ยงนะครับ ให้ระมัดระวังในการลงทุนนะครับ เล่นไปพอประมาณนะครับ พอแก้เหงาแก้เซ็งนะครับ คันมีแนวคิดต่อปรากฏว่าคือยังค่ำไวอยู่เด้นะพี่น้องเนาะนะครับ ผู้ลางคนก็ โอ้ย ข้อยบ่อยากให้ค่ำดอก งานข้อยบ่แล้ว ค่ำเร็วโพด ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่ฮาคือกันนะครับ แต่ละมื้อนี่เวลาน้อย สั้นสั้นพี่น้อง หมดเอาหมดเอา ค่ำเอาค่ำเอา เบิ่งดูแวบๆ สิได้ลงไฮ่ลงนาอีกแล้ว พี่น้อง สิได้ฮอดยามเฮ็ดนาอีกแล้ว เตรียมแล้วดิบาดนี้ เตรียม หลังจากสงกรานต์นี่นะครับ ปีใหม่นี่นะครับเนาะนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ อีกประมาณ 8 มื้อ 9 มื้อ ก็จะถึงวันสงกรานต์นะครับผม เอา สงกรานต์ให้สนุกสนานก็แล้วกันเด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ มีการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ สรงธาตุบรรพบุรุษนะครับ ผู้เพิ่นให้กำเนิด ผู้เพิ่นให้ทรัพย์สินเฮามา คำว่าทรัพย์สินก็คือหมายความว่าให้ตีนให้มือ ให้ร่างกาย ให้ความคิด สมอง ร่วมกับที่ดินที่ดอนที่เพิ่นจับจองไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ เฮาก็ระลึกถึงบุญถึงคุณเพิ่น ระลึกถึงบุญถึงคุณพ่อแม่ ผู้เพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีการรดน้ำดำหัว สรงธาตุบรรพบุรุษนะครับ ทำบุญ ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์นี้เป็นปีใหม่ไทยอยู่แล้วเนาะพี่น้องนะครับ ก็ให้เที่ยวให้สนุกสนานนะครับ ให้มีความสุขกันเยอะๆ นะครับ ลูกหลานกะช่วงนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ เริ่มจะกลับแล้วนะครับผม โอ้ยเนาะ ก็เห็นข่าวทางพี่น้องทางกรุงเทพฯ เนาะครับเนาะนะครับ ตึกถล่ม โอ้ย เป็นตาน่าสงสาร เป็นตาน่าเป็นห่วงนะครับ เอา ให้กำลังใจกับหน่วยงานต่างๆ เด้อนะครับ ที่ไปซอยเหลือนะครับ เป็นวันที่เป็น 7 มื้อแล้วบ่พี่น้อง 7 มื้อ 8 มื้อเข้ามาแล้วเนาะนะครับ ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยสู่คู่สู่คนก็แล้วกันนะครับผม ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องเฮฮาพารวยเด้อนะครับผม ให้อยู่รอดปลอดภัยกันสู่คู่สู่คนนะครับ ผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็มีเนาะ เอา แล้วแต่ดวงวาสนาชะตาคนเฮาสิรับมาส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะครับ อย่าไปยึดติดอิหยังกันมากมายพี่น้องนะครับ ทำดีไว้นะครับ ฮู้จักบุญคุณพ่อแม่ลูกเต้าเหล่าหลานนะครับ คนเฮาอายุบ่ยืนนะครับผม ไม่ถึง 100 ปีนะครับ พยายามทำดีเข้าไว้นะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ ทำบุญให้กับพ่อแม่ ให้ญาติพี่น้องผู้ที่เพิ่นมีบุญมีคุณกับเฮาก็ถือว่าทำบุญคือกันนะครับ ตื่นเช้ามาก็ทำบุญตักบาตร แล้วก็ทำดีกับพ่อกับแม่ ทำดีกับผู้ที่มีพระคุณกับของเฮาก็จะได้บุญคือกันนะครับ เอาวกมาทางแนวทางตำลาวอาจารย์ใหญ่นะครับผม แนวทางตำลาวอาจารย์ใหญ่วันนี้มาแปลกนะครับ เห็นน้ำเห็นปลานะครับ เห็นน้ำเห็นปลา บ่มันสิมีหนึ่งซะบ่ว่าซั่น มื้อนี้อาจารย์ใหญ่จัดให้สุดล้นเด้อพี่น้องเด้อ เลือกเอานะครับ สุดล้นแล้วมื้อนี้นะครับ เป็นประวัติการณ์ เป็นประวัติศาสตร์ของอาจารย์ใหญ่จัดให้สุดล้นเลยมื้อนี้นะครับ สุดล้นมี 13 หางพี่น้อง คันบ่มักบ่ต้องเอาหมดนะครับ คันมักก็จวดโลด ลาวว่าจังซั่นนะครับ ฝากมานะครับ มันรู้สึกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงหลายทางนะครับ เป็นห่วง คือจังตัวนั้นตัวนี้สิมาอยู่พี่น้อง เอา เบิ่งปลาไปนำ เบิ่งตัวเลขไปพร้อมพี่น้อง บาดนี้ เอา ตัวเลขกำลังจะโชว์ให้พี่น้องเห็นแล้วเด้อนะครับ อ่ะ เบิ่งปลาเบิ่งน้ำ มาหนึ่งอีหลีพี่น้องนั่นครับ มี 10 12 13 14 15 นะครับผม ติด 6 ก็มี 60 62 61 63 64 ติด 7 ก็มี 76 ติด 8 ก็มี 86 นะครับ แล้วก็แถมมาด้วย 69 นะครับ ขีดเส้นใต้สีแดง มีห้าคู่ห้าหาง 13 15 62 86 69 นะครับ เราคาดว่าจะเป็นแตกบนแตกล่างเด้อพี่น้องเด้อ คาดว่าวันนี้นะครับ อาจจะแตกบนแตกล่างนะครับผม จัดสุดล้นมาให้เลยพี่น้อง จัดชุดล้นให้เลยนะครับ เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเลยนะครับ สั้นๆ 8 นาทีนะครับ พบปะพี่น้องนะครับ แนวทางตำลาวอาจารย์ใหญ่วันที่ 4 เมษายน <coughs> 2568 นะครับผม นี่นะครับผม เห็นน้ำก็เลยมีหนึ่งพี่น้อง สิหนึ่งหยัง เอาไปพิจารณาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงกันสู่สุคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ปราศจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ผู้ที่เจ็บที่ไข้ที่ป่วยอยู่ก็หายวันหายคืนนะครับ ขอให้มีชีวิตดีๆนะครับผม มีแต่ความสุข อย่าได้มีทุกข์ ขอให้มีสุขตลอดกาลเด้อ เอฟซีนะครับ ท้ายคลิปแล้วพี่น้องโชคหมานกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม